Baby blue, I wish you could see the
ชื่อพวกกูแซนทุกคนเขาเรียกกูเสาร์อาทิตย์อะเส้นทางที่พวกกูเดินมันเต็มไปด้วยสารพิษกูว่าชีวิตของตัวพวกกูเองโดยที่ไม่ได้เป็นสถาปนิกและโลกนั้นมันกลมสังคมมันก็เหลี่ยมซะยิ่งกว่าสองเลขาคณิตตอนนี้ชีวิตมันก็เกือบไม่พ้นกูฝึกไม่พอตลกตอนนี้กูล้มคนล้อกระโดดจำไว้กูทรหดมันต้องมาจบกูมองประโยชน์แถวนี้กูครองชีวิตกูในหมดขนองคนคิดไต่ตองและที่กองกันหลดไอ้สัส กว่าจะมาเป็นแสนในกูก็พยายามและบาดแผลที่อยู่ในตัวที่กูไม่เคยนับจะทำลายใครก่อนที่กูไม่เคยครับและมิดแทนต้องมาก่อนที่มึงจะรวยซับเยี่ยมันมันกับพวกกูวิ่งออกมาเป็นพันไม้มันจะแต่พวกที่เอาแต่แซ่บว่าไม่ทำไรมันจะกับแซ่บที่คงไม่แก้พวกมึงได้ทำใจหัวขมำไปสุดท้ายมึงกลายเป็นสัตว์ระเหยเป็นควันไฟแล้วเป็นจุดสูงสุดในสัตว์ไปก่อนจะจุดยืนกูพร้อมที่จะสนองมันจุกปืนที่จะถูกจับไปพวกมึงจะถูกแล้วมาสดไอ้สัตว์มึงอาจจะถูกปืนเป็นคนธรรมดาแล้วไม่ได้มีหรอกพลังวิเศษแต่สมแต่เป็นพลังฤทธิ์เดชคนมีเพื่อนมีทองมีสตังค์ที่เก่งแต่พวกที่ไม่เคยหักหลังจะเป็นรางวัลที่เจ็ดคนที่ไม่ดีตัดทิ้งไม่ต้องประจบไม่ต้องดัดลิ้นรอยยิ้มปลอมๆมามือหัดยิ้ม
โอเคครับ ตอนนี้ก็ก็มาถึงขั้นตอนการลงมอดแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกจิ้มไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่อันที่สองนะครับ แตกไฟล์นะครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็จะมีมอดเสียง อาร์ สามสิบสี่ แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี แล้วก็ ดี เอฟ เอฟ นะครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเปลี่ยนชื่อที่เราจะลงมอดครับ ชื่อรถครับที่เราจะลงมอดเดี๋ยวผมขอไปหาก่อนนะครับ
Two thousand years later.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ชื่อแล้วนะครับ ก็กดค้างไปที่ชื่อรถที่เราจะลงมอดนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อที่เราไปคัดลอกมานะครับนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็ปาดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ จี ที เอ img Tool นะครับ แล้วกดอันกลางนะครับ แล้วก็ไปหา Android Data แล้วไปหา com dot rockstar game ก็มาที่ com dot rockstar game นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ exdb นะครับ แล้วก็ไปที่ จี ที เอ สาม img นะครับ แล้วก็เอาชื่อที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้มาใส่ลงนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ แล้วกดอันที่สองนะครับ แล้วก็ กดกลับมาตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดมาห้ารอบนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดครับ ไปที่ mod จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ บวกเสียงนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ไปที่ชื่อรถที่เราจะลงมอนะครับ แล้วก็จุด ดี เอฟ เอฟ นะครับ แล้วผมตัดตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ F T X D ทู นะครับ เนี่ย แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ ก็ กดไปที่ Android เหมือนเดิมนะครับ ที่ Data แล้วก็ไปที่ ความหลัก Rockstar Game นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ กด T E X D B นะครับ แล้วก็ X B นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูก แล้วก็ S E L E C T นะครับ ตรง ขวาล่างเนาะ ก็ไปที่บวกนะครับ แล้วก็ไปที่รูปภาพ แล้วก็กดอันแรกครับ กดอันแรก ก็ไปที่ ดาวน์โหลด แล้วก็ไปที่ mod G T R แล้วก็เอาอันนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ที่ผมติ๊กถูกเนาะ เดี๋ยวกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด ตรง รูปสี่เหลี่ยมนะครับหรือจะติ๊กติ๊กติ๊กเอาก็ได้นะครับ กดตัวตัวถูกไปนะครับ แล้วก็กดอันที่สองนะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ ผมอาจจะสอนไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะผมเพิ่ง เพิ่งมาทำเนาะก็ไม่รู้ว่า มันต้องสอนยังไง อ่า ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ต้องรอนะครับแต่ผมตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดบวกอีกทีนะครับ แล้วก็กดรูปภาพ ครั้งนี้เราจะเอาอันที่สองนะครับ แล้วกดกลับมานะครับ แล้วก็กดอันที่สามนะครับ แล้วกดติ๊กถูกก็ได้ ติ๊กถูกรัวเลยเดี๋ยว จะเอาอันที่อยู่ข้างๆติ๊กถูกครับ ข้างบน บนขวาครับนะครับ ติ๊กไปเลยครับ แล้วก็กดติ๊กถูกครับ แล้วกดอันที่สองแล้วก็กดโอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ก็รอนานหน่อยนะครับแต่ผมตัดไปตอน ตอนทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับ
Two thousand years later.
เอาละครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ แล้วก็ไปที่ เอฟ แซด เอ ครับ แล้วกดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ เข้า mod G R สามสี่ นะครับ แล้วก็ไปที่ mod เสียง อาร์ สามสี่ นะครับ แล้วก็ กดคัดลอกไว้ทั้งสองอันนะครับ แล้วก็กดคัดลอกหรือตัดมาก็ได้นะครับ แล้วก็ กดกลับนะครับ แล้วก็ไปที่ Android Data แล้วก็ไปหาคำไปหาคอมแล้วก็ Star Game นะครับ แล้วกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ไฟล์กดอันที่สองนะครับ A U D I O นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กด S F X นะครับ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ แล้วกดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด R R E P L A C E นะครับ แรกเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอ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 แป๊บเดียวนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ